สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะวิชาภาษาไทยก็อยู่กับครูหวานนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องของอักษรนำ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆคะหนูรู้จักไหมคะว่านี่คือขนมอะไรเอ่ย อ่า และนี่นะคะก็คือขนมที่ชื่อว่าสายไหมค่ะ อ่า เด็กๆคะ แล้วนี่ล่ะคะขนมอะไร นี่ก็คือขนม ขนมเค้กนั่นเองนะคะ ขนมเค้กน่าทานไหมคะเด็กๆ โอ้โห น่าทานมากๆเลยนะคะ เด็กๆคะ คำว่าขนม หนูจะเห็นว่ามีตัวขอไข่ นอหนู และมอม้า เอ๊ะ และเวลาอ่านทำไมเราถึงอ่าน ขะ ทั้งที่สระอะไม่มี แล้วคำว่าหนม หนมเนี่ย หอหีบก็ไม่ได้อยู่ข้างหน้าตัวนอหนูนี่นา แล้วทำไมเวลาอ่านถึงอ่าน แล้วมีคำว่าขนมแบบนี้ล่ะ อ่า เด็กๆคะอยากรู้ไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้เรามาเรียนเรื่องของอักษรนำกันดีกว่าค่ะ อักษรนำนะคะเด็กๆ เวลาอ่านออกเสียงเนี่ย เป็นสองพยางค์นะคะ พยางค์แรกเนี่ยจะออกเสียงพยัญชนะตัวที่หนึ่ง ประสมกับสระอะ ครึ่งเสียง และพยางค์หลังออกเสียงพยัญชนะตัวที่สอง ประสมกับสระและพยัญชนะตัวสะกด และออกเสียงเหมือนมีหอนำนั่นเองค่ะ อ่า ยังมีเด็กๆหลายคนนะคะที่ยังยังงงๆอยู่นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อักษรสูงนำต่ำเดียว อ่า เรามาดูนะว่าอักษรสูงนำต่ำเดียวเนี่ยจะมีพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ เด็กๆคะ ถ้าหนูเจอพยัญชนะที่อยู่ติดกันสองตัวแบบในภาพนี้นะคะ หมายถึงมีอักษรสูงนำต่ำเดี่ยวอยู่นะคะ เวลาอ่านออกเสียงเนี่ยก็จะออกเสียงพยัญชนะแรกนะบวกกับสระอะ และพยัญชนะตัวที่สองนะคะจะต้องมีตัวหอนำนั่นเองค่ะ ซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอักษรสูงนำต่ำเดี่ยวกันนะคะเด็กๆ มา ภาพแรกจะเป็นภาพของอะไรเอ่ย อ่า ขนมนะคะ ขออะขะ หอนอโอมอหนม ขนม อ่า หนูจะเห็นนะคะว่าหลังขอไข่มีสระอะ และหน้านอหนูมีหอหีบอยู่นั่นเองค่ะ แต่ว่าเวลาเขียนนะคะจะไม่มีสระอะและหอหีบให้เห็นเนาะ ต่อไปคำที่สองนะคะ ขนุน ขออะขะ หอนออุนอหนุน ขนุน คำต่อไปนะคะ ขยะ ขออะขะ หอยออะยะ ขยะ คำต่อไปนะคะ ขะเหย่า ขออะขะ หอยอเอาเหยา เหยาเอกเหยา ขะเหยา อ่าในภาพก็เป็นยาน้ำนะคะ ที่จะต้องมีการเขย่าก่อนที่จะนำมาทานนะคะ ต่อไปขยัน ขออะขะ หอยออะนอยัน ขยัน อ่าผู้ชายในภาพก็กำลังขยันอ่านหนังสือเลยนะคะ เพราะว่าใกล้จะสอบแล้วนั่นเอง คำต่อไป ขยำ ขออะขะ หอยออำยำ ขยำ คำต่อไป ถะไหล ถออะถะ หอลอไอไหล ถะไหล เด็กผู้หญิงในภาพก็กำลังเล่นสไลเดอร์ลงมานะคะ สนุกสนานเลย ต่อไปนะคะ ถะหลา ถออะถะ หอลออาหลา ถะหลา ถะหนน ถออะถะ หอนออุนอหนน ถะหนน ถะหลอก ถออะถะ หอลออกอหลอก ถะหลอก ฉลาม ฉออะฉะ หอลออามอหลาม ฉลาม ปลาฉลามอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ ปลาฉลามอยู่ใน อ่าอยู่ในน้ำทะเลนะคะ ต่อไป ฉลาด ชออะฉะ หอลออาดอลาด ฉลาด ต่อไปนะคะ ฝรั่ง ฝออะฝะ หอรออะงอหรัง หรังเอกรัง ฝรั่ง เด็กๆรู้จักฝรั่งไหมคะ เคยทานไหมเอ่ย อ่า ฝรั่งก็มีรสชาติอร่อยมากเลยนะคะ ต่อไป สระ สออะสะ หอรออะระ สระ สระอะ สระอา สระอิ สระอีนะคะ คำต่อไป สมุด สออะสะ หอมออุดอหมุด สมุด สมุดที่เราใช้ในการเขียนหนังสือนั่นเองนะคะเด็กๆต่อไปเราจะมาดูอักษรกลางนำต่ำเดี่ยว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอักษรกลางที่อยู่ข้างหน้าอักษรต่ำเดี่ยวเนี่ยมีตัวอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นตัวกอไก่นำตัวนอหนูตาม จอจานมอม้านะคะโอ้และอีกเยอะแยะเลยนะที่เป็นอักษรกลางนำต่ำเดี่ยวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพกันค่ะอ่านี่ก็คือภาพของจมูก จออะจะหอมออูกอมูกจะมูกภาพที่สองนะคะ จะรวด จออะจะหอรออัวดอรวด จะรวด ต่อไป ปะหลัด ปออะปะ หอลออะดอหลัด ปะหลัด ปะหลัดอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ ปะหลัดนะคะก็ทำงานอยู่ที่อำเภอนะคะคำต่อไป ตะหลก ตออะตะ หอลออุกอหลก ตะหลก คำต่อไป ตะหลอด ตออะตะ หอลออดอหลอด ตะหลอด ต่อไปนะคะ ตะหลับ ตออะตะ หอลออะบอหลับ ตะหลับ ตะโหนด ตออะตะ หอนอโอดอโหนด ตะโหนด คำต่อไป ตะลิ่ง ตออะตะ หอลออิงอหลิง หลิงเอกลิง ตะลิ่ง คำต่อไป ตะลาด ตออะตะ หอลออาดอลาด ตะลาดคำต่อไปนะคะ อะงุ่น ออะอะ หองออุนองุน งุนเอกงุน อะงุ่น มีเด็กๆคนไหนชอบทานองุ่นไหมคะเด็กๆ องุ่นเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานนะคะ อ่า แต่ว่าบางพันธุ์ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหน่อยๆเนาะ อ่า องุ่นแต่ละสีนะคะ เด็กๆก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันไปนะคะ อ่า แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตานะคะ และประโยชน์อีกเยอะแยะมากเลยนะคะ อ่า ก็ลองหาองุ่นมาทานดูนะคะเด็กๆ อร่อย ออะอะ หอรออยร่อย ร่อยเอร่อย อร่อย อ่ะต่อไปเราจะมาดูแบบฝึกหัดอักษรนำในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด กันค่ะ เด็กๆค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ เขาให้หนูเติมคำอักษรนำให้ตรงกับภาพนะคะอ่ะก็เป็นคำที่เราได้เรียนกันไปแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างคำที่หนึ่ง เป็นภาพของคำว่า ขะอะไร ขนมอ่าขนมนะคะ ส่วนคำที่สองนะคะคำที่สองเป็นอะไรเอ่ย คำที่สองก็คือ ขะ ขนุนอ่าขนุนนั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะเติมมาได้เลยเนาะคุณครูเชื่อว่าหนูทำได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูด้านล่างกันบ้าง เขาให้หนูวงกลมคำที่เป็นอักษรนำ ในประโยคแต่ละข้อ แล้วเขียนลงในช่องว่างด้านขวามือนะคะ แบบตัวอย่างข้อที่หนึ่ง นกบินถลาลงมาแล้วคำว่าถลานะคะอ่าเป็นอักษรนำหนูก็วงกลมคำว่าถลา และหนูก็มาเขียน ด้านขวามือว่าถลาแบบนี้นะคะ อ่ะต่อไปข้อที่สองขอซื้อขนมห้าบาทค่ะคำไหนคะ ขนมใช่ไหมคะอ่าขนมหนูก็วงมา ต่อไปข้อที่สาม ถนนสายนี้ยาวมากคำไหนคะเด็กๆที่เป็นอักษรนำ ก็คือคำว่า คำว่า ถนนนั่นเองค่ะอ่าต่อไปข้อที่สี่เขาถลายลื่นล้มลงข้อไหนเอ่ย อ่ะเด็กๆลองทำมานะข้อที่ห้า แม่นำอาหาร มาถวายพระ โอ้โหง่ายๆทั้งนั้นเลยนะคะเด็กๆ อ่าค่ะเด็กๆก็ลองทำมานะคะสู้ๆนะคะคุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะฝึกอ่านเยอะๆด้วยนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ